ณาช่วยแก้ไขหมุด ในอนาคต <coughs> ก็คือหากแก้ไขพิกัดราคาค่าขนส่งอาจจะปรับลดหรือเพิ่มขึ้นซึ่งไม่สามารถตรวจสอบก่อนยกเลิกงานได้นะคะ ก็คือ ผมคนพื้นที่เลย โอเคครับผมก็ผมเป็นคนขับที่ดีนะครับก็คือว่าตัวเนี้ย <coughs> เอาตัวเนี้ยครับผมคือว่า ร้านตรงเนี้ยครับผมบอกตามตรงอีกแอปหนึ่งอะเขาปักเป๊ะเขาปักเป๊ะแล้วก็ ผมก็คิดว่าร้านเขาคงเปลี่ยนแล้วมั้ง เขาคงย้ายแล้วมั้งผมก็เลย วิ่งไปเลยครับแต่สุดท้ายไม่ใช่ครับอยู่ที่เดิม ปักหมุดผิดไป 1.2 กิโลครับ อืม อ่า ร้านรายการนี้ คำสั่งถูกเรียกมาจากผู้ดูแลระบบค่ะ อย่างไรก็จะนำข้อมูลไปแจ้งเพิ่มเติมนะครับผม ได้ครับ โอเคครับผมเราก็เป็นพลเมืองที่ดีนะครับผมนะ เดี๋ยวรอให้เขาตัดแล้วก็มาสรุปแล้วกันนะครับผม ไปๆมาๆได้คลิปอีกแล้ว <laughs> ขยันหาคลิปเหลือเกิน นะครับผม นี่นะครับผม โอเคครับผมก็อยากให้เขาเปลี่ยนหมุดทันทีไหมมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับผม มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็ร้อนด้วยครับนี่ไม่ได้แสแสร้งนะเนี่ยเหงื่อเลยนะครับเหงื่อเลยนะครับ ก็คือจะมาอธิบายอย่างนี้นะครับคือ อธิบายยังไงคือ True Food จับมือกับ ของตัว ลาล่านะครับแล้วก็ การดูแลในการยิงงานนะครับผมเขาบอกว่าเป็นผู้ดูแลระบบนะครับผู้ดูแลระบบ ก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นั่นแหละหรือว่าตัวแอปที่เขามาทำที่ร้านแล้วก็ปักหมุดนะครับแต่ว่าเขาไปปักหมุดนู่นเขาอาจจะ ปักไม่ตรงหรือว่าเขาอาจจะคาดเคลื่อนแบบว่าปักตรงนี้แต่หมุดมันเลื่อนไปหรือเปล่านะครับผมนะก็ที่ผมทำก็คือว่า ผมเป็นคนพื้นที่แล้วร้านนี้ผมก็รับเกือบ เอาผมรู้แล้วกันจะบอกว่ารับประจำก็ว่า <laughs> นานๆรับทีก็คือมัน เป็นร้านที่ผมรู้นะครับว่าอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นะคือตายเลยนะครับตายเพราะว่า1กิโลอ่ะ1กิโลเลยนะมันไม่ใช่แค่ซอย2ซอยนะครับขนาดซอย2ซอยยังหายากเลยนะครับอันนี้1กิโลแล้วก็การจะบอกทางแบบว่าไม่ใช่คนพื้นที่อ่ะแบบว่าจะบอกอยู่ตรงสี่แยกคลองขวางเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับว่าสี่แยกคลองขวางมันเคยอยู่ตรงไหน เลยสุภวรรณมาสี่สุภวรรณสี่มาเอาเขาอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาต้องตามเขาต้องวิ่งตามหมุดมานะครับผม โอเคครับก็ถือว่าเป็นพลเมืองที่ดีนะครับวันนี้นะครับก็ได้คลิปว่าแล้วนะครับว่า ตัวนี้คือทางเจ้าหน้าที่สามารถแก้หมุดได้นะครับแต่ว่า ราคาอาจจะเพิ่มอาจจะลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าตรงเมื่อกี้ผมไม่ได้ให้เขาแก้นะครับเพราะว่า มัน เขาบอกว่าอะไรอะต้องระบบเสร็จสิ้นอะไรสักอย่างก่อนนะครับไม่ได้อ่านรายละเอียดเมื่อกี้นะครับ เขาถือว่าคือถ้าแก้ก็ต้องมีเพิ่มมีลดนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ นะ โอเคก็น่าจะมีแค่เท่านี้นะครับผม นะโอเคครับผมครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย